สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮงทุกทุกท่านเนาะค่ะพ้อกันคือเก่าค่ะ ช่วงบ่ายๆเนาะเจ้อุ๊พาเฮงมาตามแนวทางของลุงนอนนาบสันค่ะ FC จำได้บ่ค่ะมื้อนั้นที่มาเนาะแตกบนแตกล่างไหมค่ะตามอิดว่าเพิ่นฝันอิหยังอะได้ปลาจับปลาใส่ของไหมค่ะเพิ่นว่าเจ็ดแปดว่าซั่น ขั้นเจ็ดแปดน่ะขั้นสิเอาสามตัวเอาหาไซเดอร์ว่าสั่นค่ะขั้นตัดเลนน่ะบ่ค่ะห้าเจ็ดห้าแปดค่ะห้าเจ็ดแปดว่าสั่นค่ะเพิ่นใหายมาเนาะค่ะ เอาไปพบไปพ้อกันกับลุงนอนนาพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจอุด้วยนะคะขอ
สวัสดีครับผมลุงนอนนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ลุงนอนน
ะ
สวัสดี
า
พากันไปจักมาหยังเนาะวันนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
น่ะ
ทำไมอะ
คือว่าจังซั่น
อุ้ย มาเอาที่เด็ดเหรอเนา
จั่งใด
เนาะ
ะมุก
ซาไอ้แตกบนแตกล่าง
แตกบนแตกล่างเนาะ
ถามมาคือว่ากันว่าถามมันใดก็ว่ามา
อ๋อ
อืมว่ามันฝันดีแล้วบอกคุณไม่โชค
ผมมื้อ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 เช้านี้
ถามมาว่าซั่น
คุยกันคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
โอ้ย ขนหัวลุกหยาบๆเลย
คุณลุงน้อยหน้าเขาไปหาคนมีโชคแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ พอดีบ้านอยู่ตรงข้ามกัน
อ๋อ
ครับ ลุง ลุงไป ลุงไปเข้าบ้าน ไป
ค่ะ
ไปส่องเบิ่งเครื่องอันโรงสีน้อยบ่ครับ
มันสีน้อย
โรงสีน้อย เพิ่นเอาโรงสีน้อยไปตั้งมื้อนั้นล่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้คุยกันซั้นเดะหลังจากเจ็ดอิหยังก็587เนาะ
อืม ค่ะ
587มื้อวานนี่
ทั้ง
อันเลขหามีแนวพาว่า เพิ่นว่า มื้อคืนนี่ไม่ หลังจากตื่นขึ้นมากลางดึก ต้องกินกาแฟสองซองตอนตีสามเพื่อสิบ่ให้หลับ
มีแต่ฝัน คัน คันบ่ได้กินกาแฟน่ะ
ฮะ
เลาว่ามีแต่ฝันบ่ เลาบ่อยากฝันว่าซั้น
อ้าวลุงเป็นจั่งใดก่อครับ คือว่าปู่มาเมื่อคืน
เพิ่นมาอันละมาหม่องธรรมาสนั่นล่ะหม่องก้อนหินนั่นล่ะ มาตบหัวโปะรถ
ได้ยินมั้ย
ตัวแท้สันก็ให้เราเด้สองหาที่แรกก็ได้หาสองตัวไปแล้วว่าซั่น
อืม
ก็เลยอยากได้ตัวที่สามก็ยังก็เกิดให้ไปแล้วได้สิบเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันล่ะว่าซั่น
ครับ
อืม
ก็เป็นจังไดล่ะซั่นหาเจ็ดหาแล้วซั่นมันก็นั่นละว่าซั่นคือปึกแท้ว่าซั่นมาตบหัวเปะรถบาดนี้เพิ่นก็เลยว่า มันคือซัวแถมอีกกันหน้าว่าซั่นก็เลยให้จับปลาตัวเก่านั่นละ
อืมจะไปอีกแล้ว
จับปลาตัวเก่าอีกแล้ว
ปลาตัวเก่าละอันบ่ที่เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี่เพิ่นเว้าบอกกับลุงน่ะ
อ๋อ
เพิ่นเว้ากับลุง
ครับ
เพิ่นเว้ากับลุง
ครับ
ก็เลยนั่นละว่าซั่นเอาหยังใส่มีอ้วนๆดอกถามว่าซั่น
ครับ
เรียกผู้ถามก็ได้
โอ้
เซียนน้อย
เล่นหน่อยอ้วน
เออ เอาหาใส่ลุงก็เลยว่าจั่งซี้
แม่น
แต่ว่าหันตอนลุงสิว่านั่นสิมีคนมาตบทั้งสวงนี่ล่ะ คือคือเพิ่นสิบอกบอกก็บ่รู้เมื่อ
อืม
ตอนที่นั่งคุยกันอยู่หั้น
วานนี่ เออตอนที่นั่งคุยกันอยู่หันสรุปสรุปสรุปเลขนะ
ครับ ครับ มื้อมื้อ
ค่ะ
มื้อก่อน
ค่ะมื้อก่อนโค้งสุดท้ายเนาะ
เออเมื่อก่อนน่ะ
ที่เรามา
โค้งสุดท้ายแม่น
15
เพราะว่าตอนแรกลุงว่าฝันได้จับปลาก็ตีตัวเก่าคือ 87
อืม จับ มันก็จับคักแล้วว่าซั่นลุงก็เลยว่าเพิ่นก็เลยตบสวงลุงก็คิดเห็นแตหานั่นล่ะ
ครับ ครับ ให้ว่าเพิ่นมาส่งซิกมาสะกิดมาบอกว่าให้เอาห้าใส่
มาสะเก็ด ก็ว่าจั่งซั้นล่ะก็ว่าคิดในยามเว้นเนาะคันยามคืนก็บ่ได้คุยกับเพิ่นอยู่ก็จั่งซั้นล่ะเพิ่นให้จั่งซั้นล่ะ
ครับเช่ ครับแม่นๆ ๆ
อันนี้คือเป็นปัญหานี่เนาะแม่นบ่
เซียนน้อยถามว่าตัวที่สามสิเอาหยังใส่
คือ
เพิ่นว่าสี่
ตอนสัมภาษณ์กันอยู่หั้นน่ะก็เว้าออกมาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ว่าตัวนี้
อืม
เลยคุยกับเลาเมื่อคืนนี้เลามาตบหัว
ครับ
เซาซื้อเด้อมึงคันมึงซื้อมึงตายว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะ
อ้าว เพิ่นบ่ให้ลุงซื้อบ่
อืม
บ่ให้ลุงซื้อ
อ้าว
ให้ผู้อื่นซื้อได้
บ่แม่นล่ะแม่
ให้ ให้โชคให้ลาภบอก FC บอกยู
ให้ แบ่งปัน
บอกแอดมินได้ แต่ว่าบ่ให้ลุงซื้อแม่นบ่ครับบัดนี้
ได้ แต่ว่าลุงบ่ซื้อลุงซื้อบ่ได้
แต่ว่ามันเปลี่ยนอยู่นี่
บ่ให้ซื้อ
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 มันเป็นตาถือมาตั้งแต่สองสี่พุ่นนี่
โอ๊ยมัน
แม่นครับ มันเป็นตาถูกมาแต่พู้นเลย
แม่นมันเป็นตาได้ซุงวดอยู่เดะแต่กี้น่ะ
เพิ่น พอก็บ่เห็นเพิ่นจะจางวดนี้ล่ะงวดเมื่อคืนนี่ล่ะ
เป็น เป็นจั่งใด
เห็นเห็น เห็นโต
เป็นโตบ่
มาหมดเลยบ่ครับบัดนี้
มา ตัวเทียมเพิ่นก็มาผู้เพิ่นเข้าสิงมา
ครับ
ที่ผูกเนกไทมานะ
ครับ
อันที่งวดออกงวดที่ให้ซีซีน่ะ
ผู้ใดเนาะปู่
ครับ
24น่ะ
นั่นใช่ต่อยบ่เนาะ
ผู้นั้นล่ะ แต่ตัวเพิ่นนั่นเฒ่าแล้วล่ะหัวขาวจุนพูนพู้นล่ะ
อื
งวด
ม
พู้นล่ะ
ตู้หอยก็เห็นคือกัน
เพิ่นน่ะ
บ่
ผู้เดียวกัน
บ่ล่ะ
ชาย ชายนี่
บ่ บ่ อยู่ผู้ ผู้ละคนอยู่ดอก อยู่ผู้ละหม้อง
ก็มีจั่งซี้ล่ะ
ผู้ละภูมิอยู่ดอก
ก็มีจั่งซี้ล่ะลุงคุยกับเพิ่นเมื่อคืนนี้
อืมเบิดแล้ว
ครับ แสดงว่าเราเข้าใจผิดตอนแรกที่เพิ่นมาให้ 25
อืมสองห้าเราก็ไปตีแต่สองห้าสามห้า
เราก็ไปตีแต่ 25 26 ที่ไหนได้เพิ่นเอาบอกว่าเพิ่นเอาห้ามาให้ไว้ก่อนสองตัว
คือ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 ย้าน เออให้มาแล้ว
ในความหมายของเพิ่นน่ะ
ความหมายของเพิ่น
เทิงโตแบ่งครึ่งเนาะ
แบ่งไป
แบ่งเทิงล่างเทิงบน
ทั้งล่างทั้งบน บัดนี้พอเทื่อที่สองมาที่ว่า 17
อืมสิบเจ็ด
เพิ่นเอา7 มาให้สองตัวเพิ่นว่า7กับ1น่ะมันอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
มันอันเดียวกันเด้อเพิ่นเอา7 มาให้อีกสองตัว
อันเดียวกัน
อื
อืม
ม
สิบเจ็ดน่ะสิบเจ็ดน่ะหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ ครับ 17 1กับ7ตัวเดียวกัน ให้ว่าเอาเลขมาให้ทีละตัวทีละตัวสุดท้ายเอา8กับ7มาอีกบาดนี้
แปดกับเจ็ดอันสุดท้ายน่ะ
ครับ
มา
จับป่าจับใส่
มาถ่ายจักเที่ยงวดนี้ค่ะ
สาม
ของใส่ของอย่างงวดที่งวดก่อนที่มันออกเก้าเจ็ดนั่นคือจับป่าแล้วโยนขึ้นโคก บ่ได้เอาใส่ของ
รอบนี้จับใส่ของ
อืมก็เลยตีแต่แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ครับ
มันก็เลยพลาดไปแต้มหนึ่ง
แต่ว่าลุงลุง
แต่งวดนี้งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เลยว่า เอาหาใส่
ครับ
นั่นละ
มื้อสุดท้ายเอาห้าใส่
งวดสุดท้ายเอาหาใส่
เป็น587นะครับ ลุงก็บอกอยู่เดะ คันเลขมาสองตัวนี่มีขึ้นแต้มลดแต้ม แต่ว่าคันได้เลขสามตัวยามใดบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลดแต้มแหมแปลกบ่
ค่ะ
บ่ลดแต้ม
บ่ขึ้นบ่ลดเลย
บ่ลดแต้มถ้ามาสามตัวบ่ลดแต้ม
ตัดเอา
ตัดเอา ตัดเสื้อเอา
ตัดหน้าตัดหลังก็เข้า
ถ้าให้สามตัวแม่น
เออถ้าให้
นั่นตั่วเนาะ
เข้าเบิดเลยครับ
สามตัว
อืม
แปลกบ่
ก็
เพิ่นก็ว่ามาจั่งซั้นล่ะเมื่อคืนนี้
ครับ
แต่ว่าตัวลุงนอนนานี่ซื้อบ่ได้
ครับ ให้ว่าเพิ่นบอกไว้แล้วว่าอย่าซื้อเด้อ
ก็เออก็สิบอกก็สิบอกแอดทุกช่องนั่นล่ะ
ครับ
ว่าซื้อบ่ได้ลุงซื้อบ่ได้แต่ว่าสิบอกได้อยู่
ครับ ครับ
เพิ่นก็ว่าบอกได้อยู่
แต่ว่าไม่ให้ซื้อ
ลุงนอนนานี่ซื้อบ่ได้
ครับ
มันสิมีแนวเป็นไปคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
เพิ่นว่าสิได้ไปอยู่นำเพิ่น
อืม
อืม
คันซื้อ คันซื้อถูก
ค่ะ
คันถูกหั้นนะ ให้ว่า อ่า ง่ายๆคือทุกขลาภอิหยังประมาณนั้นเนาะ แล้วบ่แม่นทุกข์ธรรมดาพร้อมเดะ
ค่ะ แม่น
ทุกข์ใหญ่พร้อม
ถูก
แม่น
แสดงว่าต่อไปนี้สิบ่ได้ซื้อแล้วแม่นบ่ครับ จนกว่าเพิ่นจะอนุญาตบ่
พูดแล้วก็จนเพิ่นอนุญาตพู้นแล้วก็สิก็สิให้ลูกให้เมียให้ผู้อื่นซื้อให้
มีแต่บอกเนาะ
ครับ
ซะแล้วซื้อซะแล้ว
อ๋อ ให้ผู้อื่นเพิ่นซื้อไปลุงบ่ซื้อเนาะ
เอาผู้ที่ซื้อซื้อไปนั่นแหล้ว
อ้าว นี่ล่ะ เดี๋ยวผมได้จัง
อืม
ๆ ก็สิ ได้มาทำบุญกับลุงอยู่ตั่วเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็
ตัวแดงจึ่งครึ่งพู้นเนาะหม้องหนึ่งเนาะ
เพิ่นก็ เปรยๆไว้แหน่อยู่ดอก
นั่น นั่น
เปรยไว้แหน่อยู่
เปยว่าจังใด
อย่าเคิมถามเถาะอันนี้นะ
แน่
เอ้า
อ้าว
เอออย่าเคิม
แน่มันมองสิเอาคือ
เอออย่า อย่าเคิมถามให้นั่นซะก่อนคือเพิ่นว่า
เพิ่นอยากได้ หอโรงพู้นบ่
ให้มันชัดๆก่อน
อืม จ้ะ
อืม
ให้มันชัดๆก่อนชัดๆเตี้ยให้มันเป็นโตให้มันเป็นโตออกมาจากโตสองโตซะก่อน
อืม เพิ่นว่า
เพิ่นก็ไปหาคือกันนั่นล่ะ
ครับ
ที่ไปหามาให้นะเพิ่นก็ไปคือกัน
อื
โอ
โอ้
ม้ เพิ่นไปหาเลขมาให้
มันบ่ชัดเพิ่นก็บ่อยาก มันสิเป็นคืองวดที่แล้วที่แล้วที่แล้วมาน่ะ
ครับ โอ้ ผมว่ารอ รอซะก่อนเพิ่นเปรยไว้แล้ว
อืม เพิ่นเปิดไว้แล้ว
มันเห็นแล้วล่ะ
อืมเห็นแล้วล่ะ
ตัวเลขน่ะเห็นหั้นบ่ทันได้ชัด
เห็นแล้ว
โอ้
เห็นแล้วสิ
แม่น
ผู้เที่ยว
ตัวหนึ่งเพิ่นก็บ่ทันได้ให้ไว้เนาะครับเนาะ
บ่มี
จังว่า
บัด
บ่มีจักโตเลยบ่ค่ะ
สู้เที่ยวบางสิใช่ถามนะ
อย่า อย่าเคิมว่าเถอะอย่าเคิมว่า
สู้เที่ยวคือเอามาให้เทละโตสินี่
อ๋อ
อืม
บาดมื้อคืนนี่บ่ให้บ่ตัวหนึงน่ะสินี่
ก็
ตบข้างดูดิ
ฮะ
ตบแอวนี่ว่าซั้น
ตบจังหวัดวังหนึ่งหั้น
บ่ตบแต่มื้อนั้น
ตบมือนั้นมือสัมมือ
โอ้ตบแต่มือพู้นบ่
ครับ
สัมภาษณ์
เมื่อคืนมัน
มัน
อืม
ตบหัว
โอ้ คือตบหัว
เมื่อคืนมันตบหัว
ตบหัวพู้นแหล้ว
ตบหัวหาบ่
ตบหัวก็ฮาแหล้วซั้นน่ะ
นั่นเออแม่น
หาแล้วเนาะมือก็เนาะ
น
อีหลีเนาะ
ตบหัว
าน
นั่น
เออ นั่น
แน่น
มือก็
หา
มือก็ห้าหัวก็
ห้าหัวก็ห้าเดะ
แม่นค่ะ
ห้าอย่า 555 ปู่หัวเราะนำบ่ครับ 5555 บ่
บ่แล้วเพิ่นมีแต่ให้แหล้ว
ติ
อืม
ม ตบหัว หัวก็ห้าก็หกแล้วล่ะเนาะ
บาดสิไปว่า มันอยู่มืดแต่
ห้าหก
เนาะ
มันอยู่มืดแต่เด้อปู่คันบ่ให้ซื้อเลขสนุก
อันนี้เราตีเอา
เออ
อืมว่าซั่นไปอาดลาดเลย
อืม
อื
อืม
ม
แสดงว่าเพิ่นสิให้อยู่เด่นเนาะ
โอ้ ลุงว่า
อืม
อืมว่าซั่น
เอ้า คันบ่ให้ซื้อมันอยู่มืดแท้เดะติ
อยู่มืดเพราะว่าเรือนลุงมันบ่ทันมีไฟนะความหมายของลุงเว้าน่ะ
ครับ
อืม
ครับเพิ่นก็เลยว่าอืม
อืมเพิ่นว่า
ว่าติ
อืมว่าซั่นเพิ่นก็ไปเลย
ประมาณว่าสิได้อยู่ดอก
เว้าซะเพิ่นเว้าจั่ง
ค่ะ
ใจเย็นๆ
ซั้นล่ะ
อืม ๆ รอก่อนจั่งซี้น่ะ
เออ ประมาณนั้นอีหลีเดะนี่ฟังว่านี่
ค่ะ
อืม
โอ
ก็สิเหยียบถูกเลขแหล้วปู่ว่าเป็นหยังคือบ่บอกให้ตรงๆว่าซั่นอืมว่าซั่นไปอาดลาด
้มาอย่าง
อืม
อืม
เท่านั้นล่ะ
บ่นึงก็เป็นตาย้านอยู่เดะเนาะ
เออเท่านั้นล่ะความฝันของลุงก็ได้ที่คุยกับเพิ่น
ครับ คือว่า
เออ
คือว่าได้กินกาแฟรอบดึก
ไปกินกาแฟสองเที่ยบ่อยากนอน เพราะว่านอนนี่ฝันโลด
ย่านย่านเพิ่นมา
คือหลับไป
ย้าน
เล่นน้ำ
ย้านฝันอีก
ย้านฝันอีก
ย้านฝันบ่อยากฝัน
ครับ
บาดเจ้อูนี่อยากฝันไหวอยากฝันปานใดก็บ่ฝันว่าเป็นตาหน่ายแต่
อืม
กูบ่อยากฝันแฮงฝันติอืม
จังนี้
ป้าดงเฮงนี่แหล้ว
ฝันคักฝันแหน่เถอะดิ
มาแต่หลับตาลงฝันโลด
มารับลงฝันโลดดิ
บาดเฮานี่
อืม
บายว่านว่าให้ฝันแหน่เด้อว่าซั่นก็บ่ฝันสร้างเป็น
ครับ
อืม
อ้าว ก็สรุปว่า ปู่มาเปรยไว้แล้วล่ะว่า ตัวเลขน่ะเห็นแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังบ่ทันชัดเจนนะครับรอให้
บ่
ให้ลุงอุไปก่อน
ครับ ให้ชัดชัดชัดก่อน
ให้ลุงหัวหน้าอุไปก่อน
ครับ
เอาเอาไว้
แน่
มัน
แต่เสี่ยง
มัน
มัน
เบิ่งเนาะ
เพิ่นเปื่อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มันมันสิขัดกับเพิ่นอยู่
อืม
คันว่าปล่อยออกไปนะ
ฮะ
เอาไว้แต่ฟังฟัง
มันเพิ่นเปื่อยแล้วบ่
เพิ่นคือเพิ่นมาบอกไว้คร่าวๆอยู่
อ๋อ
หั่นล่ะบ่มันเปื่อยแล้วบ่นี่แหม
ดิ ครับ ไปเลย โอ้
ตบหัว
หัวตบหัวบ่
เออเออ
ห้ายังว่า
หัวก็ห้าเนาะ
อืมแม่นจ้ะมันสิบ่50ซะบ่นี่เปื่อย
ห้าศูนย์
อ๋อ
แล้วไป
ตัวหัวมันหัวน่ะ
ตีหัวคักปาน
ครับแล้วเพิ่นสูนมาพร้อมเพิ่นมาให้ เอ้า
มันศูนย์มาพร้อม
อย่าฟ้าวตีเถาะครับ
ฮะ
รอรอ
อย่าฟ้าวตี
อย่าเฝ้า
รอ
ถ้าเฝ้าตี
เถาะรอ
ปู่
แต่พี่
รอครับ รอซะ
รอรอรอ
เนาะเพราะว่า
จ้า
รอเอา
เอาเว้าให้ฟังจักตัวเนี่ย
เพราะว่าปู่บอกว่ารอเนาะ
บ่ได้
เอา
ต้องทำตามสัญญาบ่คะลุง
ก็ ต้องต้องตามที่ความเพิ่นสั่ง
เพิ่นเว้าจั่งใดก็จั่งซั้นตั่วเนาะ
เนาะ ครับ
อืม
คือเพิ่นบอกไว้คร่าวๆแล้วล่ะ แต่เพิ่นบอกว่า มันบ่ชัดมันอาจสิบ่แม่นตัวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพึ่งบอก
ค่ะ
อย่าเพึ่ง
มัน
ให้ชัด
อย่าเพึ่งให้ไปให้
ๆ ก่อน
โอ้ยห
มันชัดซะก่อน
มัน
หวยก็ออกมื้อวานนี่เนาะ
มันสิเป็น
แม่น
มันสิเป็นหลาย ๆ เที่ยคืองวดที่แล้วมานะ มันสิ ส่วนเลขสิออกก็สิฝัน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 ต่อไปมันก็สิเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ
อืม ตั้งแต่ เต่าประเทศนอกพู้น
อืม
อืม
ล่ะมา
อ๋อ
ตั้งแต่เต่า FBI
อา
เออ
โอ้ย FBI ก็คือคักคือแน่เนาะ
บ่บ่ตีถูกเดะ191เนาะไปกดเบิ่งโทรศัพท์
เออ
FBI เนาะ ตัวไปกดเบิ่งไอ้ตัวเลข ตัวเลข FBI ขึ้นมา 191ว่านี่แหม
ก็ของตำรวจเนาะ
ครับ
บอกบอกเลยแม่นบ่
เออ
ครับ 191
เออ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ขึ้นมาเลยกดโทรศัพท์เบิ่งน่ะ
191ขึ้นมาโลด
อันสามตัวสามตัวนี่สามตัวนี่บ่ได้กลับ
เอาบัดนี้เป็นได เพิ่นฟ้าวไปเบิ่ง
ครับ
เว้าแล้วก็ได้เนาะปู่ก็อยากให้อยากให้ดิ
แม่นอีหลีครับ
อืม
อยากให้อีหลีปู่น่ะ
เพิ่นพยายามอยู่ดิอยากให้คักอยู่
อืมอยากให้
แต่ว่าเพิ่นก็ มีงวดที่ให้เป๊ะๆโดยบ่ต้องอันนี้เลยคือ150 150 150นะครับ
เออร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
รอบนั้นนี่คือบอกเป็นโตสามโตเลย
ร้อยห้าสิบนี่เป็นตัวสามตัว
ก็เพิ่นก็บังตัวเพิ่นว่าบ่ให้ลุงนอนนาซื้อเนาะ
อืม
ครับ แม่น
บัดนี้ลุงนอนนาการันตีแล้วว่าบ่ซื้อเพราะว่าปู่ห้าม
ซื้อบ่ได้แล้วเพิ่นห้ามแล้ว
ครับ
บัดนี้สิบ่สามตัวเป๊ะโลดบ่ซั่นดิ
ซื้อบ่ได้
ครับเอาให้มาเถาะ
กับบ่รู้กับบ่รู้คือกัน
มาเบิ่งดูบาดนี้
เอา
กับบ่รู้คือกัน
ครับ ครับ
เอาหั่น
อันแนวมันรู้ล่วงหน้าบ่ได้ดอกเนาะ
ครับผม
อ๋อ
รู้ล่วงหน้าบ่ได้ก็คือนั่นล่ะ
อืม อ้าวจั่ง
อยากมาเว้าแชร์ความฝันสู่กันฟังแล้วก็บอกให้รู้
ครับ
ว่าจังซี่จังซี่
เพิ่นมาว่าจั่งซี้เด้อ
มันเป็นมาจังซี่เพิ่นมาวาจั่งซี่
ครับ เนาะ ก็เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาอีกอยู่ดอกปู่ก็ได้สัก
แต่ เออ อืมแต่ต่อไปนี้จักสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้
ครับ ก็จอบ ๆ เบิ่งกันอยู่นี่ล่ะ
เอา เอา เอาคลิปนี่เอาพ่อคะนิ่งนี่ FC พ่อคะนิ่งนี่อย่างนี้นะ
อ้าว ก็เพิ่นสั่งความมาว่าจั่งซั้นสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
เออ
คะนิ่ง
ปู่บอกว่าจั่งซี้ก็ก็ต้องจั่งซี้เนาะเอาตามนั้นล่ะ
เออ เออจั่งซั้นตั่วเออ
ครับผม เอ้า บาดนี้ก็ ได้
มันอย่าอย่าให้ได้กินกาแฟมื้อละห้าซองก็ไป
กำลังสิว่าอยู่ว่างหั่น
อืม
เอา
โอ๊ย มันสิบีบหัวใจซะดอก
อืม
เอา
เออ
ก็ยังว่าน่ะ
ก็ซั้น
เอาก็สินั่นตั่วเวลาก็ได้อยู่
คันนอนลงคันนอนลงเพิ่นมาหาเราเด้คันนอนลง
ครับ
อา อา
อ้าว เดี๋ยวจั่งใดก็สิเข้ามาจอบเบิ่งเรื่อยดอกเนาะครับลุงเนาะ ให้มีความเคลื่อนไหวก็สิฟ้าวลงให้
เออ
FC เบิ่งครับผม จั่งใดมื้อนี้ก็
เออ
ขอบคุณลุงหลาย
หาปึ้งปังปึ้งปังมาก็ฟ้าวบอกโลดผู้ใดอยู่ใกล้
ๆ นะครับ เสียเวลา
อา
อืม ให้สละเวลา ตอนนี้ควายกำลังอยากกินน้ำแรงเดะนี่ เพราะว่าต้องไปเอากินยามรอบบ่ายรอบแลงอีกนี่ตะเว็นใกล้ใกล้สิตกดินแล้ว
ควายควายเลาออกลูกใหม่
เอ้าบ่
ต้องเอากินน้ำดู๋ดู๋
โอ
อา มั้นจึ่งสิมีน้ำนม
ครับ
ค่ะ
ครับ อ้าว ขอบคุณลุงหลาย ๆ ครับผ
ค่ะ
อืม
ม
ค่ะ
จ้าเอาโชคดีโชคดีทุกคนเด้อ